ถึงยังไงบ้านเราก็เป็นบ้านเรา เสาเพดานกระไดครบครัน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับความจริงคงไม่สายเกินไปที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับโดยเฉพาะรายการนี้ก็เป็นรายการสด ครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ สำหรับรายการในวันนี้นะครับในช่วงที่สองและช่วงที่สามนั้นจะเป็นเรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นผมและท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะ ได้เดินทางไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีกิจกรรมหลายกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการไปติดตาม การทำงานของรัฐบาลตามแนวนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ช่วงท้ายรายการนะครับก็จะมีพิธีกรรับเชิญที่จะมาพูดคุยในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ ในช่วงต้นนี้ครับคงจะมีสองเรื่องที่ผมอยากจะขอใช้เวลาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าอยู่ในความสนใจและบังเอิญก็เป็น สิ่งที่ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันในรายการนี้เลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นที่กระทรวงสาธารณสุขครับ อยากจะขออธิบายนิดนึงครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นก็สืบเนื่อง มาจากเมื่อมีการดำเนินการในเรื่องของปฏิบัติการไทยเข้มแข็งและมีการนำเสนอโครงการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะผลักดันในโครงการไทยเข้มแข็งนั้น ก็มีข้อท้วงติงและข้อครหาขึ้นมาครับว่า มีการจัดซื้อหรือมีการเสนอให้มีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์เครื่องไม้เครื่องมือซึ่งไม่ได้เป็นที่ต้องการของโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าในการตั้งงบประมาณหรือการเสนอของงบประมาณนั้นในบางรายการนั้นราคาสูงเกินความเป็นจริง ผมก็เลยได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกับทางรัฐมนตรีในขณะนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีวิทยาแก้วพระใด ท่านเป็นผู้เสนอเองครับ ว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยดีที่สุดก็คือเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการที่มีความเป็นกลางเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ ความเป็นจริงแล้วเรื่องของโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้มีการดำเนินการนะครับอยู่ในขั้นตอนของการที่จะมีการนำเสนอแล้วจะได้มีการอนุมัติในการใช้จ่ายเงินปฏิบัติการไทยเข้มแข็งท่านรัฐมนตรีท่านเห็นว่าเพื่อความโปร่งใสและก็แสดงออกถึงความสุจริตใจ ท่านก็บอกว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบและโครงการต่างๆที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีปัญหานั้นก็ให้ระงับเอาไว้ก่อน ในที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ได้เสนอมาครับว่าคุณหมอบรรลุนั้นเป็นบุคคลซึ่งได้รับความเชื่อถือนะครับและน่าจะมีความเป็นกลางในการที่จะสอบ ในเรื่องนี้ทั้งหมด ก็เสนอให้ผมนั้นไปทาบทามในที่สุดนั้นก็ได้มีการตกลงกันในการตั้งคณะกรรมการชุดที่เข้ามาตรวจสอบนี่แหละครับโดยผมเป็นผู้ลงนามในคำสั่งนะครับท่านรัฐมนตรีวิทยานั้นท่านเป็นผู้เสนอและก็เห็นชอบที่จะให้มีการดำเนินการเช่นนี้ หลังจากที่สอบมาสองเดือนนะครับคณะกรรมการก็ได้นำผลของการสอบเนี่ยมาเสนอผม ในช่วงปลายปี แล้วก็ได้มีข้อเสนอที่ชัดเจนนะครับซึ่งผมก็ได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีไปแล้วข้อแรกก็คือ เรื่องของโครงการต่างๆนั้นตรวจพบในความเห็นของคณะกรรมการว่ามีหลายรายการซึ่งไม่ควรที่จะได้มีการดำเนินการและมีหลายรายการซึ่งราคาสูงเกินความเป็นจริงเพราะฉะนั้นผมก็ได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีครม.ก็มีมตินะครับในการไปทบทวนรายการเหล่านี้ทั้งหมด แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกนะครับการทบทวนโครงการเหล่านี้งบประมาณเหล่านี้ก็หมายความว่ารายการใดที่ตัดออกไปก็ดีงบประมาณที่น้อยลงเพราะว่าราคามีการปรับลดลงมาก็ดีเนี่ยเงินทั้งหมดนั้นก็จะจะไม่ใช้นะครับไม่มีการจัดสรรไปทำโครงการใหม่ไม่มีการโยกงบประมาณอะไรทั้งสิ้นอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่า ทางคณะกรรมการมีความเห็นว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งที่เกษียณอายุไปแล้วและที่ยังไม่เกษียณอายุนะครับ ที่เกษียณอายุไปแล้วนั้นก็ขอให้ส่งเรื่องทั้งหมดให้ปปชนะครับครม.ก็ได้มีมติให้กระทรวงสาธารณสุขส่งเรื่องราวทั้งหมดให้ปปชแล้ว สำหรับข้าราชการที่ ยังอยู่ในราชการนะครับก็เสนอให้มีการดำเนินการทางวินัย ซึ่งก็ต้องมีการแยกแยะต่อไปครับเพราะว่าบางรายนั้น ก็ระบุชัดเจนนะครับว่าคณะกรรมการไม่ได้คิดว่ามีปัญหาการทุจริตแต่อาจจะมีความบกพร่องหรืออาจจะต้องมีความรับผิดชอบในทางสายงานแต่บางรายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่มีการนำเสนอในเรื่องของรายการที่มีปัญหาต่างๆนั้นก็คงจะต้องมีการแยกแยะกันไปแต่ว่าตามกฎหมายของกพเนี่ยครับ การที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบต้องเป็นไปตามลำดับชั้นซึ่งก็จะต้องรอรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับที่จะเข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ ส่วนที่สามนั้นก็เป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองนะครับฝ่ายการเมืองนั้นรายงานก็ระบุมานะครับว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องหรือสมควรที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ย สี่ท่านนะครับสองท่านเนี่ยลาออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นตำแหน่งทางการเมืองที่เกี่ยวข้องลาออกไปตั้งแต่ก่อนที่จะมีการ สอบสวนนะครับส่วนอีกสองท่านนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการและท่านรัฐมนตรีช่วย ซึ่งทางคณะกรรมการก็บอกว่าเป็นดุลพินิจของผมที่จะดำเนินการต่อไปนะครับผมก็ได้ยืนยันว่า เนื่องจากตอนต้นของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าการทำงานในรัฐบาลนั้นก็จะต้องมีความรับผิดชอบซึ่งความรับผิดชอบทางการเมืองนั้นเนี่ยจะมีมาตรฐานที่สูงกว่าความรับผิดชอบในทางกฎหมาย ซึ่งต่อมาท่านรัฐมนตรีวิทยาก็ได้ ลาออกนะครับ โดยพูดชัดเจนว่าเป็นการลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อความรู้สึกต่อประชาชนนะครับและในส่วนของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการก็คงจะมีความชัดเจนภายในวันสองวันนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่ได้มีการดำเนินการไปเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุข ผมขอยืนยันนะครับว่า เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ยืนยันถึงแนวทางการทำงานของรัฐบาลครับว่า ถ้าหากว่ามีปัญหาข้อครหาข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆก็ตามนั้นรัฐบาลจะดำเนินการค้นหาข้อเท็จจริงให้เกิดความโปร่งใสและก็จะต้องมีการดำเนินการทั้งทางวินัยทางอาญาและก็ให้มีความรับผิดชอบทางการเมืองที่มีความชัดเจนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขอย้ำครับว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดหรือถูกพาดพิงทั้งหมดนั้นก็จะมีโอกาสในการที่จะชี้แจงนะครับและก็ได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับผมเองไม่สามารถที่จะไปสรุปได้นะครับเพราะว่ารายงานที่เสนอเข้ามานั้นก็มีพาดพิงถึงบุคคลในลักษณะต่างต่างๆกันไปอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับและบางเรื่องก็คงจะต้องมีการสอบเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนต่อไปอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในความสนใจแล้วก็ผมคิดว่าภายในสัปดาห์หน้าทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยชัดเจนครับ เรื่องที่สองที่อยู่ในความสนใจกันมากก็คือปัญหาหวยออนไลน์ครับ ผมต้องเท้าความสักนิดนะครับว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ที่ผมไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมมีจุดยืนที่ชัดเจนครับ ผมมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าหนึ่งผมไม่ต้องการให้รัฐบาลส่งสัญญาณในเรื่องของการขยายเรื่องของอบายมุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าการอำนวยความสะดวกหรือว่าการทำให้การพนันหรืออบายมุขอื่นๆเนี่ยขยายตัวได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะการเพิ่มรูปแบบใหม่ๆเข้าไปเพราะว่าถือเป็นการกระตุ้นสังคม ประการที่สองผมอยากจะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ จากแนวคิดที่บอกว่า ปัญหาใดก็ตามซึ่งดูจะแก้ไขได้ยากและเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ย ก็ใช้วิธีการทำให้เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายเสีย เพราะผมคิดว่าอันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับประเด็นแรกว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ผิด ที่สำคัญก็คือว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับกรณีของหวยบนดิน ซึ่งได้มีการดำเนินการก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีการชี้ว่าขัดต่อกฎหมาย ก็พบความจริงอย่างหนึ่งครับว่าในช่วงที่มีหวยบนดินนั้นเนี่ยหวยใต้ดินไม่ได้หมดไปครับ ถามว่ามีการลดลงไปบ้างหรือไม่คงมีการลดลงไปบ้างครับ แต่การลดลงของหวยใต้ดินนั้นเนี่ยเทียบกับปริมาณของคนที่เข้ามาเล่นหวยเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของเด็กและเยาวชนนั้นก็มีการศึกษาอย่างชัดเจน ว่าทำให้เด็กและเยาวชนนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาเล่นหวยนั้นเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว นะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราลด หวยใต้ดินไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนที่เข้ามาเล่นหวยเพิ่มเติมนะครับจากที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยมันจะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงไปอย่างมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเราจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินด้วยวิธีนี้หรือไม่ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าถ้าจะทำเนี่ยก็เพียงแต่ว่า เราเสียดายเงินที่อยู่ในระบบหวยใต้ดิน แล้วก็อยากจะเอาขึ้นมาบางส่วนนะครับ หรือว่าเป็นช่องทางใหม่ในการหาเงินรายได้ให้กับรัฐบาล ซึ่งผมคิดว่าผมอยากจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า รัฐบาลนั้นไม่ประสงค์ที่จะมีรายได้จากสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดยืนที่ได้แสดงมาโดยตลอด